นางเอกดังเปิดใจน้ำตาซึม เล่าสาเหตุเลิกแฟนหนุ่ม ปิดฉากรักมาราธอน แปด ปี เป็นอีกหนึ่งประเด็นช็อกก่อนหน้านี้กรีนอัษฎาพรได้ประกาศเลิกลากับธันวา หลังทั้งคู่คบกันมานานถึง แปด ปี ล่าสุดกรีนได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ถึงเรื่องราวความรักที่ปิดฉากลง หลังคบกันมานาน แปด ปี โดยเธอได้เผยว่า ช่วงแรกตอนที่เราลดสถานะลง ภาพเก่าๆมันย้อนกลับมา ภาพที่เราสนุกกันมันวิ่งเข้ามา เราก็ใจหาย เราทำใจได้และเข้าใจ เรายินดีกับเขายินดีกับเราทั้งคู่ แต่พอมันเห็นภาพมันก็มีนิดนึง สาเหตุเลิกเป็นเรื่องเล็กน้อย ความชอบที่ต่างกัน เรื่องเล็กน้อยที่เราพยายามปรับกัน แต่หาจุดตรงกลางไม่เจอ เรื่องมือที่สามไม่มี ทั้งคู่เราคบกันมา แปด ปี ไม่มีเรื่องนี้เลยใครที่ตามดู YouTube จะเห็นว่าเราตีกันบ่อย แต่ก็ประคับประคองกันมาได้ เราพยายามปรับ เขาเป็นคนดีสำหรับเรา กรีนได้อะไรจากเขาเยอะ แต่ก็มีบางสิ่งที่พูดออกอากาศไม่ได้ กรีนชอบถ่ายรูป แต่เขาไม่ชอบถ่าย ถ้าครั้งแรกมันไม่เป็นไร แต่พอนานๆไปมันเริ่มแล้ว หลายครั้งเข้ากรีนเกรงใจเขา เราก็ไม่อยากฝืนใจเขา เราก็หาช่างภาพ เรื่องร้านอาหารบางครั้งก็ทะเลาะกันก็มี มีช่วงหนึ่งเขาทำอะไรเราจะตามเขา แต่ช่วงหลังเรามีจุดยืน เราไม่ฟังเขา ทำตามใจตัวเอง มันเลยมีคำว่าชินชา มีระยะห่างเพิ่มขึ้น มีงานละครที่ต้องทำ เราก็ไม่ได้เจอกัน เรื่องนี้เกิดมาสามปีแล้ว เขาเป็นคนบอกเราว่าทำไมมันไม่เหมือนเดิม เรามีเขาน้อยลง เขาก็น้อยใจ เป้าหมายในชีวิตของเรา ครอบครัวเราก็มาก่อน เพราะอย่างที่ตามข่าว หนูเป็นหัวหน้าครอบครัว บ้านมีหนี้สิน ถ้าหนูจะพูดแบบนี้มันจะดูเห็นแก่ตัวเกินไป แบบถ้าเราจะบอกว่า ถ้าผู้ชายคนนี้อดทนรอหนูได้ เขาคือคนที่ใช่ แต่มันดูเห็นแก่ตัวเกินไป ยังไม่มีจุดอิ่มตัว เราก็ยินดีที่จะคบไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่มีปัญหาอะไร วันที่เสียใจที่สุด คือวันที่เขาเดินไปหาแม่เราเอง บอกว่าขอเป็นเพื่อนกับเรา บอกกับแม่เองว่าขอเคลียร์ให้เกียรติแม่ เราเลิกกันทางโทรศัพท์ กินจะไปเรียนต่อเลยไม่มีเวลาเจอกัน พอเลิกกันแล้วเหมือนเรารักกันมากขึ้น เหมือนเราคุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ต้องมีงอนหรือมีน้อยใจกัน เราเสียแฟนแต่เราได้เพื่อนรักมา